สวัสดีครับผมตอนนี้ก็เป็น บอนไซมะขามนะครับผมนี่ก็เป็นมะขามหวานนะผมทำส่งชุ่งๆสักนิดหนึ่งครับตอนนี้ชอบนะครับ มันแปลกมาแต่ดั้งเดิมแล้ว ผมไม่กล้าเทียบต่ำนะครับเพราะว่ากลัวเขาจะไม่รอดนะ เลยเทียบสูงไป นี่เทียบยอดมะขามแคระนะครับ ก็ได้เวลาอีกแล้วนะครับได้เวลาขัดกิ่งข้าวหลวดไหมนะครับผม แต่ที่จริงพวกนี้ผมก็บอกไว้ตั้งแต่ต้นเลยนะถ้ากิ่งเขาบวมใหญ่นะผมก็จะ ถดเข้ามาเพิ่มนะครับ ทำรายละเอียดไหมนะครับเหมือนกันแต่กลัวก็ไม่แตก แต่เดี๋ยวก็จะลองดูนะครับอันนี้ก็ทำไปเรื่อยๆก่อนเพื่อมันออกเพื่อเขาออกมาสวยนะครับ นี่ครับฟูดีจังครับยงพ้นตก นะครับเคี้ยวเลยเขียวอือเลยนะครับผม ใบเล็กๆทำง่ายนะครับตาที่นะครับผมมะขามแคระ ผมได้ตอนไปไล่ตอนเลยนะครับเดี๋ยวจะ ทำทยอยไว้นะครับ เพื่อใครสนใจบาง จะตอนไปเยอะๆเลยครับขยายพันธุ์จัดรายช่วยๆนะครับ ทำโครงสร้างไว้ นี่เหมือนกันข้างบนนี้ผมก็จะให้เยอะเลยครับกิ่งเมนนี่อย่าถึงก่อยตอนนะครับ โอเคครับผม อย่าลืมรอชมติดตามผลงานกันด้วยนะครับนี่ดูจากข้างหลัง ส่วนเล็กลวดนี้ที่ผมปั่นไว้คือผมจะแกลงไอ้ ลำต้นบวมนะครับผม